นี่นะครับฮีโร่สองคนของเรานะครับอิเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชียก้องสมเกียรติจันทราเบอร์ 35 และไอโอกุระเบอร์ 79 ครับ
ทั้งสองคนนะครับซึ่ง
Can we move forward in the front so the media can take a very clear photograph?
Yeah.
ไปก่อนไปก่อน
Step back please, step back please.
โอเคโอเค
โอเค
ผมไม่เกี่ยวผมจะไปยืนตรงไหนดีโทษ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 ครับ
ไม่ถูกก็น้องต้องไม่ได้เป็นฝรั่ง
ไปไปเชิญเชิญเชิญ
ครับผม
อยู่ตรงนี้ผมไม่ควรมาอยู่ตรงนี้
อ่ะ
คุณตายกันเลย
งั้นเราจะสัมภาษณ์กันอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ
ครับผมครับ
ก้องครับวันนี้อยากให้ทุกคนนะครับที่เป็น talent นะครับของ generation ใหม่ของนักแข่งฮอนด้าซึ่งสร้างโดยคนไทย วันนี้ฮะแฟนๆทุกคนนะครับ มารอรับคุณเยอะมากวันนี้รู้สึกไงกับแฟนๆครับก้องครับ
ก็ขอบคุณพี่น้องแฟนๆที่มาเป็นกำลังใจเชียร์ผมที่สนามบ้านเรา ผมก็จะสู้แล้วก็จะทำผลงานออกมาอย่างเต็มที่ครับ มีได้สอนพูดไทยมาครับ
ผมดูใน TikTok
คำหยาบใช่ไหมคุณสอนคำหยาบใช่ไหม
มีสอนว่าอะไรบ้างไหน
Speak ไทย one yeah one speak
สวยมากๆเลย
ก็คือพูดถึงการทำส้มตำมันต้องซอยซอยมากๆเลย ไล่กับ
ที่คอยส่งกำลังใจมาเชียร์ผมตลอดไม่ว่า race ไหนที่ผมอาจจะ ไม่ดีบ้างอาจดีบ้างก็ขอบคุณพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนมากๆแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ผมก็จะทำการแข่งขัน ก็พรุ่งนี้จะสตาร์ทในตำแหน่งที่1ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเป็นครั้งแรก
วันนี้ก้องสมเกียรติจันทราเป็นนักแข่งคนไทย เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆให้กับเขาในการชิงชัยพรุ่งนี้ในวันอาทิตย์
ครับ
So they know you and they give a lot of support and cheering for you too. So you have to be able to get a champion for us because your championship point is in your second.
First, I'm happy to see you guys because since 2019 we are not visiting Thailand, so I was really waiting for this, and I could see all the fans here, and I'm really happy for this. And tomorrow I hope I can show good race to them.
โอเคไอโอรับบอกว่าวันนี้เขารู้สึกดีมากนะครับที่ได้มาแข่งที่สนามไทย GP แล้วก็ผลการ qualify ของเขาเป็นอันพอใจมากๆ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เขาก็จะทำให้เต็มที่ในการแข่งขันเช่นเดียวกันครับผม
ปรบมือเขาหน่อยสิ
ช่วงรอบ warm up ก่อนที่จะทำการแข่งขัน ก็ในวันพรุ่งนี้ก็รถของเราก็จะพร้อมอย่าง 100% ครับในช่วงตอนแข่งครับ
เยี่ยมมากๆ
บุระโซโซไอโอบุระโซโซไอโอบุระโซโซ
เยี่ยมมาก
วันนี้มีของที่ระลึกนะครับมาแจกให้กับเหล่าบรรดาแฟนๆด้วยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาถ่ายรูปกันหน่อยไหมฮะ
เนี่ยน่ารักมากนะครับที่ผมบอกแล้วนะฮะแฟนๆชาวไทยเพื่อนร่วมทีมของกล้องนะฮะ
สุดยอดมากๆนะครับ
ให้ความสำคัญของไอโอกุระในการเชียร์ด้วยเสมอ
นะครับ นี่ถือว่าเป็น experience นะครับของแข่งระดับโลกครับซึ่งเป็นคนไทยนะฮะแล้วก็มีเพื่อนสนิทนะครับเป็นชาวญี่ปุ่นที่น่ารัก1 2 3เย้ สามารถใช้เวลากับแฟนคลับได้อย่างเต็มที่เลยนะครับเพราะยังไงเนี่ยไอ้คนนี้เลยนะฮะ เป็นคนที่ปลุกปั้นนักแข่งนะครับแล้วก็จะที่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับให้กับนักแข่งโมโต้ทูของเรานะครับคนเป็นคนไทยนะครับ
ครับผมอันนี้มอบให้กับไอโอกุระก่อนนะครับผมเบอร์79ขอเสียงปรบมือด้วย
แล้วเขาจะเอาตุ๊กตุ๊กแดงโค้งในสนามช้างนะครับ
ต่อไปครับผมมอบให้ฮีโร่ของคนไทยคนปัจจุบันก้องสมเกียรติ
นี้เราก็ จะมาเพื่อท่านรองปลัดพนุวัฒน์นะครับท่าน ผู้แทนจำหน่ายทุกท่านนะครับผมนะครับแล้วก็
อย่างสูงนะครับขอให้ท่านอยู่กับเราก่อนนะครับท่านคือรองประธานกรรมการบริหารบริษัท
คนต่อไปขอเสียงให้อาเล็กซ์มาร์เกซ และคนสุดท้ายนะครับผมเลยครับกับมาเลญี่ปุ่นเพชร
ฮอนด้าส่งเสียงไปเลย
So welcome you guys to this Honda Fan Club who are now waiting for you guys event. ขอเสียงดังๆให้พวกเขาทั้ง4คนด้วยครับ มาพอเอสปาโรมาร์คมาเกสแล้วก็อเล็กซ์มาเกสนะครับผม
ขอตื่นเต้นมากๆผม
ๆครับผม
yes yes yes
โอเคครับผม So we are now
อ่ะ Yeah, about Thai food, about Thai country, about people.
ผมถามเขาว่า นี่คือครั้งแรก GP ไทย GP
About Thai food, I don't like so much.
ครับ ผม อ้าว why?
But I like country and fans, everything. There's a lot of passion for the MotoGP, and I'm very funny riding here in Thailand. I'm quite happy.
อ๋อเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบอาหาร
Ah.
MotoGP Game คือผมถามเขาว่าเขากับพี่ชายของเขาคือมาร์กเนี่ยนะครับผมแข่งเกม MotoGP
Hello everybody, nice to be here back. In the PlayStation, I'm a little bit better. I mean, he cannot be good in everything. So yeah, there it looks like in the MotoGP, Call of Duty, all these things, he's a little bit better. But we will try. Yeah, really happy to be here again after 3 years, and yeah, looking forward for tomorrow's race.
Yes.
ว่า 2 ปีที่ผ่านมานะครับใน
Hello, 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 everybody. <laughs> Of course, we are very happy to come back in Thailand because we miss you as a COVID pandemic. We couldn't come here last years, and yeah, as you say, I ride a tuk-tuk on 2019 and it bring me very good luck on the race weekend because I won the World Championship.
Yeah.
And to race.
And you get the eight championship for the last time you came here.
Yes. <laughs> And maybe it will be nice to be the motorbikes. You're tuning a lot, and I would like to try, of course, always on the bike, but with some nice tune from here in Thailand.
อ่าโอเคเขาบอกว่าถ้า
He is injured, and just what we can make is like make noisy for him, because sure will come back stronger.
โอเค นี่คือมีนักแข่งคนหนึ่งนะครับที่ใช้เบอร์3
ครับ
So, you put a lot of spice in all the food and then it's difficult to go to the toilet.
ผัดไทยแต่ไม่เผ็ดนะ
ใช่
ถ้าเผ็ดโอ้โหไม่ไหวจริงๆ
ไปห้องน้ำ please.
So closer from Thai fan ส่งเสียงหน่อยแล้ว แฟนๆนะครับได้ใกล้ชิดนะครับได้ถ่ายรูปนะครับ
นี่คือ Big Boy นะหรือว่านักแข่งรุ่นใหญ่จาก Honda นะครับ ทั้ง 4 ท่านนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเคเอาครับเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมนับ 1 2 3 ขอเสียงดังๆได้ไหมครับ โอเคหนึ่งโอเคโอเค I'll count for you. Okay, one. เอา one more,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  one more.
One, two, three. Oh my God! Oh my! Next one.
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกับฝั่งสื่อมวลชนด้วยนะฮะ แล้วก็ฝั่งผู้บริหารด้วยนะครับ
ฝั่งผู้บริหารก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค Are you guys ready? Here, here. Please, please, for you guys, please. So you guys gonna take a selfie again.
เอาละครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับจากเหล่าบรรดาผู้บริหารนะครับของบริษัทไทยฮอนด้านะครับ ฮัลโหล นี่เป็น X ที่ยิ่งใหญ่นะฮะห้ามดึงนะครับขออนุญาตห้ามดึงนะครับรับอย่างเดียวนะครับไม่ดึงนะครับ
อย่าดึงนะครับห้ามดึงนะครับห้ามจับมือนะครับ
ระวังครับระวังครับพี่ๆระวังครับ
ห้ามดึงนะครับห้ามดึงห้ามจับแขนห้ามจับมือนะครับอย่าดึงนะครับอย่าสัมผัสอะไรที่เป็นตัวทั้งสิ้นนะครับผม
นะครับไม่จับนะครับไม่ดึงนะครับ save นักแข่งของเราด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเป็น photo shoot ทั้งหมด3กลุ่มนะครับผม
ด้วยนะครับขอบคุณโชติชนกนะครับชิดชอบครับตัวแทนจากสนาม
โนะครับใครที่มาจาก Honda Big Bike หรือ Honda Club ที่เมื่อกี้ถูกจับฉลากได้นะครับ
ไทย Honda จำกัดนะครับถ่ายรูปรวมกับนักแข่งด้วยนะฮะ